สวยสะกดสายตา เปิดวาร์ปชูมาเซนโก นางฟ้ากระโดดสูงทีมชาติยูเครน พาไปส่องความเซ็กซี่นิด ๆ แต่น่ารักมาก ๆ ของยูเลีย ชูมาเชนโก สาวนักกระโดดสูงทีมชาติยูเครน ที่นอกจากทักษะกีฬาเป็นเลิศแล้ว เธอยังมีหน้าตาสวยงามราวกับตุ๊กตาเลยทีเดียว สำหรับชูมาเชนโก เธอเกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม หนึ่งเก้าเก้าสี่ ปัจจุบันอายุย่าง สามสิบ ปี เป็นเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร และตัวแทนทีมชาติยูเครนที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก มาแล้ว แต่ในโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เธอและทีมชาติยูเครนไม่สามารถคว้าตั๋วไปเฉิดฉายได้ โดยชูมาเชนโกติดทีมชาติตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชน ก่อนขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่เต็มตัวเมื่อปี สองพันสิบสาม กวาดแชมป์ในประเทศและเข้าร่วมการแข่งขัน ระดับทวีปและโลกมาอย่างต่อเนื่อง โดยสถิติส่วนตัวในการกระโดดสูงที่ดีที่สุดของเธอนั้นคือ หนึ่งจุดเก้าสี่ เมตร ทำไว้เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันสิบเก้า ด้วยบุคลิกน่ารักสดใส มาพร้อมรูปร่างสูงโปร่ง และใบหน้าจิ้มลิ้มดั่งตุ๊กตา ทำให้เธอเป็นขวัญใจชาวกรีฑาชาวยูเครน และมีผู้ติดตามในอินสตาแกรม เจ ยู แอล ยู เอส ไอ เอ็น เอ กว่า หนึ่งจุดสอง แสนคนเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ